สึกแล้วผมมาทำไมดีกว่าครับตอนแรก งงไปเลยฮะสภาพคือคนที่นู่นเขาไม่ได้สักแบบนี้ด้วยฮะ
อ๋อ
เจอได้คือแปลกมากอยู่นู่นแบมเขาบอกว่าเฮ้ยนี่เป็นคนที่สองเลยที่เรียกเรียกผมมึงเลย <laughs> ไม่ตกใจว่าผมรู้สึกว่าเขาก็เป็นเด็กผู้ชายเหมือนกันคนนึงอ่ะแล้วผมก็เคยโดนทำท่านี้มาตลอดเวลาอยู่แล้ว
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
ก็เลยรู้สึกเฉยๆสนุกดีครับเขาเป็นคนที่ตั้งใจทำงานจริงๆเราเวลาเราทำงานกับคนที่เขาตั้งใจจริงๆมันทำงานได้แบบง่ายและสนุกครับเวลาคุยเนี่ยมันเป็นเรื่องงานเนี่ยมันสนุกดีครับ
แต่ถ้า อืมแล้วคิดไหมคะว่าแบบโอ้โห
ใช่
feedback จะแรงขนาดนี้แค่วันแรกก็ทะลุไปนี่ละ
โอ้ยแป๊บเดียวสามสิบล้านวิวนี่คือหลักๆนี่มา มาจากเขาเลยครับ
ไม่ได้มาจากเราหรอ
ไม่เอาไม่เอาเข้าตัวเอง
ผมได้สองแสน
ไม่ใช่
หน่อยเหรอ
ผมได้สองแสน
อ๋อ
อย่างน้อยมีชื่ออยู่ในนั้นก็ถือว่าพ่อแม่ภูมิใจแล้วครับ
เออ
ย้อนกลับไปตอนเขาติดต่อมาเขาให้โจทย์เรายังไงบ้าง
เขาเอ่อส่งเพลงมาให้ฟังก่อนครับแล้วก็ให้ผมไป
ค่ะ
อัดเพลงที่เกาหลีครับไปเจอที่นู่น ใช่ครับ
ก็คือไปไปผลิตที่นู่นเลย
เอ่อไปซ้อมเต้นกับอัดเพลงที่นู่นครับ
อ่า
ใช่
แล้วก็กลับมาถ่าย เอ็ม วีที่ไทย
แล้วไปดูตึกเขานะให้เขาเอิดตึกเขาหน่อยนะตึกใหม่เขาใหญ่โตนะเขา
ใช่ ไปไปอาณาจักรเขาเหรอ
ใช่ครับใช่ไปอาณาจักรเข้ามาครับ
โอ
พอครั้งแร้กที่แบบไปถึงเห็นแบบโอ้โหความไอ้นี่ของเขารู้สึกไง
อ๋อรู้สึกแล้วผมมาทำไมดีกว่าครับตอนแรก งงไปเลยฮะสภาพคือคนที่นู่นเขาไม่ได้สักแบบนี้ด้วยฮะ
อ๋อ
เจอได้คือแปลกมากอยู่นู่นครับ
เออ
อืม
ถามแบมไหมว่าทำไมเขาติดต่อแบบอยากร่วมงานที่เป็นตอนเขาเขาเปิดตัวเพลงไทยเพลงแรกแล้วก็เป็นธามไทเลย
คือถ้าไม่นับจากหน้าตาเนี่ยผมก็น่าจะน่าจะเพราะความสามารถนะครับ
อันนี้ก็ไม่เถียง มันก็เรื่องจริงเออ
เออเออเอออันนี้ก็
ไม่ไม่ ผมเคยถามแล้วเขาบอกว่าน่าจะเป็นเขาบอกว่าเขาเห็นผมเป็นคนที่ทำงานเพลงจริงๆแบบทำงานเองที่แบบไม่ได้อยู่ค่ายอะไรเงี้ยที่แบบเป็นคนเริ่มโปรเจกต์เองแล้วจบโปรเจกต์เองอะไรเงี้ยครับอืม
จริงๆมันแบ่งหน้าที่กันยังไงนอกจากเขาส่งมาให้เราฟังแล้วมัน
เอ่อแบ่งหน้าที่จริงๆหลักๆเป็นเพลงของเขาหน้าที่ของเขาเป็นหลักครับผมก็แค่ออกแบบเรื่องการร้องเพลงแล้วก็เนื้อร้องนิดหน่อยครับ
เรากดดันมาด้วยความที่เป็นเพลงไทยเพลงแรกของเขา
ก่อนไปกดดันครับแต่พอไปเจอแล้วก็รู้สึกเฮ้ยเป็นเด็กผู้ชายเหมือนกันอ่ะเออก็เลย ก็เลยรู้สึกว่าทำงานง่ายครับ
การละลายพฤติกรรมกับพี่แบมเป็นไงบ้างกว่าจะ
ใช่
ต้องละลายแบบจีบปะ
สนิทกันเพราะดูเหมือนสนิทกันมาแต่ไหนแต่ไรเลย
โอ้ก็ แบมเขาบอกว่าเฮ้ยนี่เป็นคนที่สองเลยที่เรียกเรียกผมมึงเลย
เหรอ
เขาบอกคนแรกพี่โอ๊ตปราโมทย์
ปกติเขาเรียก
โอเค
คนที่สอง
แต่
เออ
ทำไมทำไมปกติเขาเรียกน้องแบมทำไมเราเรียกมึง
ไม่ก็คือเหมือน คือเราเห็นเขาอายุใกล้ๆเราก็เป็นเพื่อนอยู่แล้วแล้วผมอยู่กับเพื่อนผู้ชายเยอะแล้วบางทีก็คุยมันก็เร็วๆเรียกมึงก่อนเลยอย่างเงี้ยถ้าอยู่ดีๆผมทำงานแล้วไปเรียกน้องแบมมันก็จะ
แปลก
มันเออมันห่างเหินนะอยู่ดีๆมันมัน
มันจะดูนุ่มนวลไปเหรอ
ก็เลยให้น้องแบมมันก็ไม่ได้เออมันดูห่างเหินไปหน่อยอะ
แล้วพอเรียกมึงแล้วสีหน้า react กลับมา
แล้วก็ปกติแล้วก็เอาชิน
ๆอ๋อ
เราเรียกเขามึงแล้วเขาเรียกเราว่า
พี่ถามครับพี่ถามครับ
อ๋อ
เราดูแย่เลยเนาะ
เราไม่รู้สึกหรอ
ไม่ไม่
มันดูแตกต่างกันมั้ยมันดูหยิ่งมั้ย
มันเป็น character ที่เขาวางมาแล้วครับที่เป็นบทเป็น character ถ้าเราจะเหมือนกันมันก็จะดูเหมือนกันเกินไป
อ่า
ไม่มีใครเขาชอบเลยเหมือนกันหรอกครับใช่
แต่เราเป็นคนไทยคนแรกนะที่เขาทำท่าแบบนั้นใส่อะ
ภูมิใจครับถือว่าดีถือว่าดีภูมิใจครับ
คือเขาทำเองหรือว่ายังไงอะคะ
ก็มีที่มา
มันทำขึ้นมาเอง <laughs> จำ
อ่ะแล้วตกใจไหมอะ
จำ คือคือผมอะไม่ตกใจเพราะผมรู้สึกว่าเขาก็เป็นเด็กผู้ชายเหมือนกันคนนึงอะแล้วผมก็เคยโดนทำท่านี้มาตลอดเวลาอยู่แล้ว
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
ก็เลยรู้สึกเฉยๆ
แต่ท่านี้มาจากแบมแบมไง
แต่แต่ผมเพิ่งรู้ว่าเขาไม่เคยทำมาก่อนเหรอ
เออ ไม่ค่อยเห็น
อิจฉากันละสิ
เออ
อืมอิจฉาละสิ
หรือว่าเรากวนเขากวนโอให้เขาบ่อยๆ
มันกลัวเหรอเขาทำตัวหน้าโดนแกล้งเองด้วย อืม